ชมพู่อารยาบินเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ เรียกได้ว่าตกเป็นประเด็นดราม่าไม่จบจริงๆค่ะสำหรับซุปตาร์สาวชมพู่อารยา หลังจากที่ออกมาโพสต์ร่ายยาว รีวิววัคซีนซีโนแวคจนโดนดราม่าชุดใหญ่ว่าถูกจ้างมารีวิวหรือเปล่า พอล่าสุดหลังจากที่เจ้าตัวไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับครอบครัวก็เจอดราม่าทันที หลังจากที่มีภาพเช็คอินที่ทำให้ชาวเน็ตในโลกออนไลน์ออกมาตั้งคำถาม เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีคนดังที่บอกว่าตัวเองฉีดวัคซีนซีโนแวคแล้วเข้าสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้ งานนี้จึงทำให้หลายคนสงสัยว่าแล้วชมพู่ที่ฉีดวัคซีนตัวนี้เหมือนกันทำไมเข้าได้ งานนี้ก็เกิดดราม่าสนั่นอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะชาวเน็ตหลายคนก็ออกมาตั้งคำถามเลยว่าเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ได้ทั้งครอบครัวแบบนี้ ฉีดวัคซีนอะไรกัน บางคนก็ถึงขั้นสงสัยว่าเป็น VVIP รับวัคซีนตัวอื่นไปแล้วหรือเปล่า ในขณะที่หลายคนก็ออกมาแย้งว่าในเว็บไซต์ของสวิตเซอร์แลนด์บอกว่ารองรับคนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวค งานนี้จึงทำให้หลายคนสงสัยหนักเข้าไปอีกว่า เอ๊ะ แล้วที่บอกว่าเข้าไม่ได้ก่อนหน้านี้สรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ เอาเป็นว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งคาดเดาและตีความกันไปเองเลยดีกว่าค่ะ ยังไงก็รอฟังคำชี้แจงจากแม่ชมพู่ก่อนดีกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวนั้นจะเห็นกระแสดราม่านี้หรือยัง และจะออกมาโพสต์ชี้แจงอะไรหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเกี่ยวกับวัคซีนตัวนี้หลายครั้ง แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยตอบโต้หรือออกมาโพสต์ชี้แจงอะไรอีก เรื่องนี้ก็คงจะต้องรอดูกันว่าเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงความจริงไหม หรือจะปล่อยให้เป็นดราม่าไป